สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองย้อมสีผมคุณสามีนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย lolane pixxel Hair Bleaching Powder ผงฟอกสีผมสูตร Extreme Lift นะคะ ด้านในก็จะประกอบด้วยตัว Oxymilk Lotion นะคะ เป็นตัวน้ำผสมนะคะ แล้วก็ตัวผงนะคะที่เป็น Hair Bleaching Powder นะคะสำหรับทำสีผมสว่างจัดใช้ฟอกผมนะคะตัวนี้ ขั้นตอนง่ายๆก็นำสองอย่างนี้ผสมกันแล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ เนื้อออกมาก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้นะคะ ส่วนคนนี้เป็นนายแบบของเราในวันนี้นะคะ จากผมดำๆนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าจะเป็นสียังไง เราก็ใช้นี่ก่อนเลยค่ะ วัสลีนนะคะ ทาไปรอบๆบริเวณขอบศีรษะนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สีนะคะ มันไปโดนตรงผิวหนังของเรานะ ทาเข้าไปรอบๆเลยนะคะ ทางด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ
ไม่ได้เทนะ ไม่ได้เทนะ ทีละทีละไอ้นี่ครับไอ้นี่ไป
วันนี้เราจะฟอกนะคะทั้งหมดสองครั้งนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์โรแลนด์เมื่อกี้นะคะ ฟอกสองครั้งแล้วก็จะตามด้วยสีเทานะคะ ลองดูว่าจะออกมาเป็นสีแบบไหนกันนะคะ อันนี้นะคะฟอกครั้งแรกนะคะ ก็ใช้ที่ผสมไว้เมื่อกี้นะคะ ใช้หวี หวีซี่ถี่นิดนึงนะคะ แล้วก็จุ่มสีที่ผสมไว้ทาไปทั่วบริเวณเส้นผมนะคะ สีเทานะคะ เป็นสีที่กำลังฮิตเลยตอนนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบนะคะ สามารถทำตามได้นะคะ ฟอกสีผมสองครั้ง แล้วก็ค่อยย้อมเป็นสีเทานะคะ คือผมดำเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราจะย้อมเป็นสีอ่อนมันจะติดสียากมากนะคะ เราก็เลยต้องฟอกก่อนนะคะ กัดสีให้สีดำมันจางลงก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยใส่สีที่ต้องการ สำหรับวันนี้ก็คือเป็นสีเทานะคะ เดี๋ยวลองดูกันค่ะ หลังจากที่เราฟอกไว้นะคะ เราจะทิ้งเอาไว้เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะได้เป็นสีอะไรค่ะ อยากรู้ไหมว่าสีอะไร เนี่ยหันไปมองผ้าม่าน
นี่นะครับ ครั้งแรก ครั้งหนึ่ง น้องที่ชอบสีนี้ไหม
เดี๋ยวทำอีกครั้งหนึ่งมาดูกัน อันนี้ก็จะเหมือนคราวที่แล้วนะคะ ขั้นตอนเหมือนกันก็คือใส่ผงฟอกแล้วก็น้ำยานะคะ ที่เป็นตัวน้ำครีมเนี่ยนะคะ ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิม เราจะฟอกเป็นรอบที่สองกันค่ะ ขั้นตอนแรกที่ทำผ่านไปนะคะ หลังจากฟอกครั้งที่หนึ่งมันจะออกเป็นสีน้ำตาลแดงๆนะคะ น้ำตาลแดงๆหน่อย เดี๋ยวเราจะฟอกครั้งที่สองให้มันจางลงกว่านี้อีกค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เอาหวีซี่ถี่นะคะ แล้วก็ผสมน้ำยาทาลงไปทั่วหนังศีรษะเหมือนเดิมค่ะ ก่อนหน้านี้อย่าลืมทาวาสลีนนะคะ รอบหัวเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีเหมือนเดิมนะคะ
นี่ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ภรรยายังซื้อของไม่เสร็จครับ ผมว่าน่าจะ เละครับ เละ ผมเริ่ม จะไปหมดแล้วนะครับ
และนี่นะคะเป็นสีที่ได้มาในการฟอกครั้งที่สอง จะออกทองๆนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปย้อมสีเทาค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาย้อมสีเทาด้วยเบอริน่าครีมย้อมผมสีเทาอ่อนนะคะ เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ ด้านในก็จะเป็นน้ำยาย้อมนะคะ แล้วก็เป็นตัวครีมเปลี่ยนสีผมเป็นสีเทานะคะ Hair Color Cream ตัวนี้นะคะ
สำหรับผมยาวแน่เลย
ขั้นตอนการย้อมสีเทานะคะ เราก็เอาส่วนตัวที่เป็นครีมกับตัวที่เป็นน้ำนะคะ ผสมกันเหมือนเดิม แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
เราจะได้สีตามสิ่งที่ปรารถนาหรือเปล่า น้องใบย้อมมากลับไปเป็นสีดำเหมือนเดิมฮาฮาเลยนะทำเพื่ออะไร
โอเค เราก็จะมาย้อมผมเป็นสีเทานะคะ อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วดูว่ามันจะเทาตามที่เราตั้งใจไว้ไหมนะคะ อ๋อ อย่าลืมนะคะ หลังจากที่เราทำสีผมเสร็จเรียบร้อยทุกขั้นตอนแล้วเนี่ย ช่วงที่เราไปล้างสีออกในขั้นสุดท้าย อย่าลืมใช้ครีมนวดผมนะคะ สำหรับผมที่ทำสีดัดย้อมทั้งหลายนะคะ เพราะว่า ตอนที่เราทำสีผมเสร็จผมมันค่อนข้างจะเสียมากนะคะ เราก็ต้องมีตัวบำรุงผมหน่อยให้ผมมันกลับมานุ่มลื่นเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนวดสระผมเสร็จแล้วเราอาจจะใช้พวกตัวเซรั่มเข้มข้นนะคะ ที่บำรุงผมทำให้ผมทำสีดัดย้อม มันกลับมาตรงสวยมีน้ำหนักเหมือนเดิมก็ได้นะคะ จริงๆแล้วระหว่างที่เราลงสีเทาไปได้สักพักนะคะ มันก็จะเริ่มออกสีแล้วนะคะ เนี่ยด้านหลังมันจะเริ่มเป็นสีเทาๆ เทาๆเขียวๆอะค่ะ แต่ว่า ส่วนที่ติดสีง่ายๆเลยคือส่วนที่เป็นโคนผมนะคะ ติดสีง่ายมาก ย้อมสีไหนกัดสีไหนยังไงก็เป็นสีนั้นนะคะ แต่ว่าตรงปลายนี้ค่อนข้างที่จะติดสียากนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตัดแต่งทรงผมอีกที ตอนนี้ย้อมเสร็จแล้วรอ สามสิบ นาทีเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะครับ สุดท้ายเราได้มาแล้ว ผมที่เรากัดย้อมกัดย้อมสีเทา มาดูกันใกล้ๆ นี่ อันนี้โดนแสงแดดส่องพอดี มีความแบบเทาปนทอง
เหลือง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 ด้วย
ไฮไลท์ ไฮไลท์
มีเขียวเขียวนิดนึงอ่ะ ไม่มีความเห็นผงงอกเลยอ่ะ
ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ